ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แล้วก็พวกเธอหายไปจากฉันนะพวกเธอให้ฉันเล่าเรื่องตั้งเยอะตั้งแยะถ้าเธอไม่ซื้อสินค้าฉันนะฉันโกรธพวกเธอจริงๆด้วย ร้องเพลงดีกว่า ตื่นตอนเช้าเก็บกระเป๋าอะไรละลูกเอากระเป๋าออกลูกเอากระเป๋าออกคิดถึงกันบ้างไหมแจกแจกอะไรละลูก ขอพิกัดอะไรลูกซื้อได้ทางไหนนี่ไงแม่จะปักต้าแล้วเนี่ยปักต้าใน TikTok Shop แม่เนี่ย แม่ก็มีของนะแม่ก็มีของมีครีมต่างๆนะถ้าใครแต่ว่าฉันก็แล้วแต่อารมณ์ บางทีฉันก็ไม่อยากปักต้า ฉันปักต้าแล้วพวกเธอจะซื้อไหมอ่ะ นี่นี่นี่พวกเธอบอกว่าปักอ่ะให้ฉันปักเดี๋ยวพวกเธอก็หายไปอีกอ่ะนี่คนดูอยู่ ฉันรวยแล้วเหรอไม่รวยเขากับรวยเราไม่เท่ากันลูกเราต้องทำมาหากินอีกไม่ได้เราจะหยุดอยู่กับที่ไม่ได้เราต้องสู้ เราต้องเงินเข้าทุกวันเราต้องขายของเราก็ต้อง ได้เงินมีเงินโอนมาในบัญชี มีน้ำหอมไหมบ่มีเด้อน้ำหอม พวกเธอถ้าฉันปักตาแล้วพวกเธอหายไปอ่ะนี่คนดูอยู่ สามพันสามร้อย นะเดี๋ยวพวกเธอคอยดูฉันปักตานะพวกเธอจะซื้อไหม ซื้อไหมอย่างงี้มาซื้อไหม มามาเข้ามามาบอกกับฉันเห็นไหมนี่นี่มีคนบอกแล้วกันแดดจึ้งมากฉันบอกแล้ว เอาก็ขายไม่ได้ขายอะไรเยอะพวกเธออย่าถามว่าฉันขายอะไรเดี๋ยวฉันจะปักตาแล้วเดี๋ยวฉันอธิบายนะยาวนะคราวเนี้ยพวกเธอ นี่นี่นี่ก่อนก่อนอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้นะฉันลงคลิปแล้วนะคลิปล่าสุดนะไปกดไลค์ไปกดคอมเมนต์ให้กำลังใจฉันกับครอบครัวฉันด้วยนะฉันอุตส่าห์นั่งตัดคลิปเองใส่เพลงเองนะนานทีปีหนนะพวกเธอกว่าฉันจะปักคลิปเอ้ยแต่กว่าฉันจะตัดคลิปมาเป็นหนึ่งคลิปได้เนี่ยโอ๊ยเหนื่อยนะเธอ ปักของกินเน้นของกินฉันไม่มีของกินตอนนี้ฉันมีแต่พวกบำรุงประทินผิวเพราะฉันน่ะใช้แล้วมันเลิศมันปังฉันก็เลยอยากเอามาปักตาให้พวกเธอแล้วราคามันเลิศมันเอื้อมถึงได้พวกเธอไปกดให้ฉันเลย พวกเธอถ้าอยากให้ฉันปักตาเดี๋ยวฉันพูดคุยก่อน ฉันฉันขี้เกียจ ขอตะกร้าผู้ชายโอ้ยปาดลูก พวกหนู แม่ร้องเพลงด้วยนะคะให้แม่ปักตาแล้วให้แม่ร้องเพลงอีกเหรอให้แม่ร้องเพลงอะไรอ่ะ ดือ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  เตี่ยลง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 สารวันเตี่ยลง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 สารวันเตี่ยลงตื้อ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 ใครเที่ยวสมัยก่อนก็ต้องเพลงนี้แหละเตี่ยลงเตี่ยลงเตี่ยลงไทเทอีกไทเทอีกไทเทเพลงอะไรนะไทเทชอบมากไทเทร้องอะไรนะไทเท ไทเทร้องไงนะไทเทอะไทเทอะ เอาผู้มาให้ปักต้าโอ้ยลูก แต่ฉันปักตาจริงแล้วเดี๋ยวพวกเธอจะจะหนาวฉันปักตาจริง เธอเอาอะไรรู้ไหมฉันยังฉันยังนัดนางแจ็คกี้ไปกินข้าวกับฉันไม่ได้เลยอะ ช่วยไปบอกคุณแม่น้องบองหน่อยว่าให้คิวว่างไปกินข้าวกับแม่หน่อย แม่อยากนัดกินข้าวแล้ว แม่ดำเนินการไปแล้วแล้วมันยังไม่จบสักทียังไม่ได้เริ่มสักที แม่ก็ดำเนินการไปบ้างแล้วแล้วแม่น้องบองก็ไม่ว่างให้แม่เลยอ่ะ ฮะ ให้ฉันปักตาได้ยังคนดูสามพันสามแล้วขอผมจับผมก็ทัดเออขอผมจับผมอ่ะขอผมจับขอผมทัดเธอเรื่องเบเบให้ฉันจับนี่สักพักเธอเรื่องเบเบอยู่นะใจเย็นๆไม่ได้บอกไม่เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อนมามาตลอดตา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 มียิ้มอย่างแน่นอน มันคือเซรั่มมันมีเซรุ่ม เออเดี๋ยวฉันต้องพูดอย่างนี้นะมันมีเซรุ่มมีเซรุ่ม มี toner pad เอ ไอ จะได้จับฉันไม่ได้พูดพูดใต้ดีกว่ามีเซรั่มมี toner pad มีครีมกันแดดนำเข้ามา มีเซรุมีเซรั่มมี toner pad มีครีมกันแดด ราคาดีพวกเธอไปปักไปซื้อกันเลยนี่ พวกเธอไปซื้อกันเลยพวกเธอไปซื้อกันเลย ไม่ใช่พันนีพีบีไม่ใช่พันนีอะไรอันเดี๋ยว เอ ไอ จับฉันพวกเธอไปซื้อกันเลยเหมือนแม่เมายังไม่ได้กรึบเลยเธอ เธอถ้าฉันกรึบนะพวกเธอรับรองนู่นโทรมาชวนฉันออกไปกรึบทุกวันแน่นอน ถ้าถ้าฉันกรึบนี่พวกเธอต้องโทรมาชวนฉันออกไปกรึบทุกวัน ปักตาปักตาสรุปคือ อวยพรให้มีแฟนอะ วันนี้ฉันจะมาอวยพรทุกคน วันนี้นะขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้ได้ขอให้โดน พวกเธอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจากสปป.ลาวอุ้ยใครจะมาคุยกับฉันฉันไม่คุยด้วยจะมา invite to join live ใครเนี่ย เคยาไซ บอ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 คุย คุยอะไรล่ะบอคุย ได้แรงนี่ ได้แรง ดื่มกับพ่อไหมดื่มลืมกรึบกับพ่อลืมเมื่อก่อนสมัยจีบจีบกันวัยรุ่นน่ะไปกรึบกับพ่อลืมออกฟังเพลงกันสนุกสนานเฮฮาส่วนใหญ่แม่จะชอบฟังแบบเพลงไทยอ่ะเป็นคนไทยชอบฟังเพลงไทยขออีกแล้วขอเลขอีกแล้วพวกเธอเนี่ย หวังรวยทางลัดตลอดเลยนะพวกเธอ พวกเธอนี่หวังรวยทางลัดตลอดเลยนะเดี๋ยวสองตัวบ้างเดี๋ยวสามตัวบ้าง สวัสดีค่ะถ้าฉันปักตาแล้วพวกเธอ จะขายได้ยังคะ เออเออเออขายก็ได้ ถ้าปักตาแล้วพวกเธอไม่ซื้อนะ วินฉ่ำ วินฉ่ำหนึ่ง ขอผู้เหรอ ให้ฉันปักต้าขายของก่อนได้ไหม แล้วพวกเธอค่อยแบบ ขอผู้กับฉัน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้าฉันปักตาแล้วพวกเธอไม่ซื้อนะ แม่บีตีกอล์ฟไหม ไม่คือตีกอล์ฟอะคือเคยเรียนตั้งแต่เด็ก แต่ว่าคราวเนี้ย รู้สึกว่าพอไปไดกอล์ฟแล้วเหงื่อมันไม่ออกก็เลยไม่ชอบ ตอนนี้ก็เลยตีเทนนิส เล่นโยคะ ตีเทนนิส อ้าว แป๊บนึงนะพวกเธอ ครีมที่ฉันจะปักต้าแล้วมันหายไปไหนอะ หาก่อนหาก่อน ฮะ เคยเจออยู่พัทยาเหนืออะไรนะ ร้านอะไร ร้านมอไซค์ชอปเปอร์ อุ้ยเคยไปได้หรอพัทยาเหนือ มอมอไซค์ชอปเปอร์อ่ะ ฉันเคยไปที่ไหนอ่ะ ฉันไม่เคยไป ฉันเคยไปด้วยหรอ ฉันจำไม่ได้หรอก อดีตที่เคยมีกัน มันคงเป็นอยู่อย่างนั้น อยากจะบอกให้เธอรู้ไว้ ไหนตอนนี้มีใครอกหักบ้าง ตอนนี้ในที่ดูไลฟ์อยู่มีใครอกหักบ้าง ถ้าอกหักนะฉันแรงตาย เดี๋ยวค่อยแรงนี่ ทำมาหากินแป๊บตา ปักตากาก้อนนี่ให้แรงตายอัน เธอฉันต้องแอบฟังเสียงลูกฉันด้วยนะว่าลูกฉันตื่นหรือเปล่า เพราะว่าฉันเปิดประตูทิ้งเอาไว้แล้วสามีก็ไม่อยู่ สามีไปเอาสังคม เป็นนักสังคมสงเคราะห์ ไปเอาสังคมจ้ะ วันก่อนนะ ฉันก็งงว่า เอ๊ะ ทำไมสามีฉันไปรอกระเป๋าที่ยังไม่มาถึงนานจัง เอ๊ะ แล้วทำไมยังไม่ขึ้นมาสรุป ไปเอาสังคมจ้ะ ไปไปกรึบอยู่จ้ะ ไปกรึบอยู่จ้ะ ฉันก็รอ เอ๊ะ ทำไมสามียังไม่มาสักที ไปกรึบจ้ะ ไหนบอกว่าไปรอเอากระเป๋า สรุปไปนั่งกรึบอยู่จ้ะ อกหักเรื่องน้องเบส โอ้ แม่เลขต้องมาแล้ว ผ้าพันคอสีแดงข้างหลังสวย เสื้อลูกจ้ะลูก เสื้อกล้ามน้อง เออ เสื้อ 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 เสื้อไหมพรมน้องวินเซนลูก วันคริสต์มาส We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year ดื้อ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 เธอฉันร้องเพลงไม่จบหรอกนะ ฉันร้องเพลงเพี้ยนด้วย พวกเธออย่าไปใส่ใจฉันเลย พวกเธออย่ามาใส่ใจฉันเลย พี่พีทมา พีทอยู่ไหนอ่ะ เธอไลฟ์กับฉันไหม พีท พีทไปกรึบกับฉันไหม เธอก่อนเธอแต่งงานพีทเธอฟังนะ ฉันจะพาเธอไปกรึบ เธอต้องกรึบ เธอต้องกรึบหมดแก้วเธอเข้าใจไหม ชวน หมายถึงว่าให้ฉันอินไว้เธอใช่ไหม
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ